สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่แขกจากช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกจะมาแชร์ไอเดียนะคะ การแปรรูปขนมที่เหลือนะคะจากการขายค่ะเหลือหนึ่งวันหรือว่าสองวันนะคะ แต่ไม่ใช่ขนมที่หมดอายุหรือว่าขนมเสียนะคะ อย่างเช่นถ้าขนมปังชิ้นที่เราทำนะคะเเหลือหลายชิ้นนะคะ พี่แขกก็จะ ขึ้นรูปในรูปแบบต่างๆนะคะ ในการตีเนี่ยพี่แขกจะตีเท่าเดิมทุกวันนะคะ แต่ในการขึ้นรูปแต่ละวันเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ เราก็จะแชร์ไอเดียค่ะในการ วิธีการดัดแปลงขนมที่เหลือนะคะของ ของพี่แขกก็จะเน้นเป็น butter กับแยมโรลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะทำอะไรกับขนมเหลือ แล้วก็แชร์ไอเดียการขึ้นรูปขนมปังใน แบบต่างๆนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะเมื่อเราตีขนมปังได้ที่แล้วนะคะ พี่แขกก็จะแบ่งก้อนละสามร้อยแปดสิบกรัมค่ะ เพื่อที่จะไว้ทำขนมปังกะโหลกนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็จะชั่งสามสิบกรัมนะคะสำหรับทำขนมปังชิ้นละห้าบาทค่ะ อันนี้เราก็ จะทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าชิ้นละห้าบาทเนี่ย ลูกค้าค่อนข้างจะซื้อง่ายค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งพี่แขกก็จะชั่งหกสิบกรัมนะคะสำหรับ ทำขนมปังชิ้นละสิบบาทค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราชั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ปั้นค่ะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกนั้นนะคะ คลุมค่ะ เพื่อไม่ให้เขาโดนลมนะคะ ค่ะ ถาดนี้ก็เป็นขนมปังชิ้นละสิบบาทค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไส้นะคะ ส่วนถาดนี้ก็เป็นขนมปังชิ้นละห้าบาทค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมปังกะโหลกค่ะ เรามาเริ่มแปรรูปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังกะโหลกที่เราชั่งไว้นะคะ เราจะทาแยมค่ะ แล้วก็ใส่ด้วยแยมโรลค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะใช้พิมพ์ขนาดไหนนะคะ ก็ ลองวัดลองใส่ได้ตามต้องการเลยนะคะ อันนี้ของพี่แขกจะใช้พิมพ์ขนมปังสิบสองนิ้วนะคะ อ่าเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดให้มิดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ในพิมพ์ขนมปังนะคะ ที่เราทาเนยขาวเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าอันที่สองนะคะ เราก็จะมาแปรรูปบัตเตอร์เค้กกันค่ะ ก็จะทำลักษณะเดียวกับแยมโรลเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะไม่ทาแยมนะคะ เราคลี่ขนมปังออกค่ะ แล้วก็ นำบัตเตอร์เนี่ยมาต่อเรียงกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ห่อเขาให้มิดค่ะเหมือนเดิมเลย แล้วก็นำใส่พิมพ์นะคะ อันนี้เราก็ต้องเรียงเขาให้ตั้งนะคะ พยายามอย่าให้เขาล้มนะคะ เดี๋ยวเวลาตัดเนี่ยจะออกมาไม่สวยนะคะ อ่า เมื่อห่อมิดแล้วเราก็ยกใส่พิมพ์นะคะ ที่เราทาเนยขาวเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า อันที่สามเลยค่ะ อันนี้พี่แขกจะทำเป็นขนมปังภูเขาไฟนะคะ ข้างในก็จะใส่เป็นเนยสดนะคะ มาการีนค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ อ่า ใส่เสร็จแล้วเราก็จะรองด้วยกระทงกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุมพลาสติกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าทีหลังกันค่ะ อ่า อันที่สี่ก็จะเป็นการใส่ไส้ขนมปังชิ้นละห้าบาทนะคะ ก็ของพี่แขกก็จะมีสังขยาช็อกโกแลตเผือกนะคะ ถั่วเหลืองถั่วแดงไส้กรอกเนยสดนะคะ อ่า หลังจากใส่ชิ้นละห้าบาทเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ขนมปังชิ้นละสิบบาทกันค่ะ ที่เราชั่งหกสิบกรัมเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะใส่มันม่วงนะคะ เผือกแล้วก็ถั่วเหลืองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งหน้านะคะ ให้สวยงามค่ะ แล้วก็ใส่ในพิมพ์ขันข้าวนะคะ ที่รองด้วยกระดาษ เอ่อ กระทงกระดาษค่ะ อ่า เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลุมพลาสติกรอให้เขาขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มอบขนมปังภูเขาไฟกันก่อนนะคะ ที่บีบอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เนื้อแยมโลนะคะ ที่เราทำนะคะ เราขยักไว้ค่ะ ใส่ถุงบีบและแช่เย็นไว้นะคะ แล้วเรามาแต่งหน้าขนมปังภูเขาไฟของเราเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะอบนะคะ อ่า เมื่อเราบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาไหลค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยธัญพืช เอ่อ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเตาอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วหน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังชิ้นละห้าบาทนะคะ ที่ทำขายค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังกะโหลกนะคะ ที่เราใส่ไส้แยมโลค่ะ นี่ค่ะ ตัดมาข้างในเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ขนมปังกะโหลกที่เป็นไส้บัตเตอร์กันบ้างนะคะ เอ่อ ส่วนเพื่อนๆจะตัดยังไงนะคะ ขายราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ตามความ เอ่อ ถูกใจตามความพอใจของเพื่อนๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาที่เป็นเนื้อบัตเตอร์นะคะ นี่ค่ะ พี่แขกก็แพ็คใส่ถุงประมาณนี้นะคะ อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมปังที่เราขายชิ้นละสิบบาทค่ะ อ่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมปังกะโหลกนะคะ ไว้สำหรับทำขนมปังกระเทียมค่ะ พี่แขกก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าพี่แขกตั้งใจทำเพื่อที่จะถ่ายทอดนะคะ ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำขนมขายนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ